ฟรีนะครับผมเอื้อเฟื้อให้เด็กแล้วกันนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับผมมียันน้อยมากนะครับผมเจอเด็กตัวน้อยนะคนนั้นนะ หนูเอ้ยลูกมาหาพ่อลูกว้ายไม่ใช่ นะฮะลงไปหาก็ได้นะ นะฮะ เอื้อเฟื้อต่อเด็กสตรีและคนชรานะฮะเราให้เด็กดีกว่านะครับ เฮ้ยเป็นไงแล้วมีของเล่นใหม่แล้วเอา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  ครับก่อนครับเย้เอาไปเลยยิ้มหวานด้วยตายแล้วนะฮะโอเคนะฮะไม่โกรธกันนะฮะผู้ใหญ่ฮะอย่ามาดักตีผมตรงที่รถนะฮะมีอยู่สองอันครับไปตีทีมงานนะฮะ นะฮะทีมงานมีให้ผมสองอันฮะ ให้เด็กๆแล้วกันนะฮะผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอ่า นะฮะอ่ะเมื่อกี้เป็นเพลงประกอบละครนะครับ ผู้กองยอดรักครับผมนะฮะละคร ที่สร้างเนื้อสร้างตัวผมมากเลยนะฮะตอนนี้สร้าง สร้างสร้างบ้านสร้างรถเยอะเลยครับพร้อมกับสร้างหนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถือเป็นโชคดีครับที่ได้ทำละครดีๆนะครับผ่านช่องสามนะฮะเหมือนกับ กิจกรรมอย่างวันนี้ฮะก็ถือครับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ พี่ๆทางช่องสามนะครับผมคิดดีทำดีนะฮะหวังว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะเป็นวันที่พวกเราช่วยกันนะฮะให้โลกเราอยู่รอดต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ เพลงช้าๆไปสองเพลงแล้วลองฟังเพลงเร็วๆกันดูสักบ้างเป็นเพลงประกอบละครเหมือนกันนะฮะ หน้าตาอินเตอร์อย่างผมฮะส่วนใหญ่ผมก็จะรับละครอินเตอร์อย่างเดียวนะฮะไม่ค่อยรับละคร บ้านๆเท่าไหร่ฮะกับเพลงลูกสาวกำนันครับผมครับผม ขอบคุณครับผมสำหรับเสียงยิ้มนะ อาจารย์ อาจารย์ หืมหืม แบกหัวใจมานานนักหนา ลมฝนพัดพามาก็ไกลแสนไกล อยากขอยืมรอยยิ้มแก้มใส มาพักหัวใจได้ไหมคนนี้ มากับแมวหิวโซลงทางยังมีคนวางข้าวอาหารเลี้ยงฟรี กับคนจรพลัดถิ่นอย่างพี่แม่ยอดยายีคงไม่ทิ้งให้ ตาย หนุ่มหัวใจพเนจรเล่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ท่านน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงร้องใจโย ขอแก้วตาอย่าพึ่งพักใส คนเดินทางไกลมาตั้งหลายกิโล ใจของพี่คงร้องไห้โฮ ถ้าน้องเซ โนพี่คงเป็นไข้ตาย ข้างหลังมันมากเงาแวบๆตกใจนึกว่าอะไรนะฮะ หวังว่านี้จะมีความสุขได้ไม่มากกันน้อยนะฮะกับงานดีๆวันนี้นะฮะมหกรรมทีวีรักโรคนะครับรักโลกไม่ใช่รักโรค นะฮะ อาชา อยู่หัวใจพเนจรเล่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น จะน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงร้องใจโย หนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อน มาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ถึงน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงร้องใจโย ยิ่งเธอได้อยู่นานอยู่กับคนตาหวาน พี่คงร้องใจโย ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหน้าม้าหน้าแมวข้างหลังด้วยนะครับผมเสียงดังมากตกใจหมดเลย